การแก้ไขตัว config server outgoing spam monitor ตัวนี้ผมซื้อ license มาจาก license maker ลงติดตั้งใน Direct Admin หลังจากที่ผมทำการอัปเดต Direct Admin เกิดขึ้นก็คือมันจะขึ้น Security Error Invalid Parent วิธีการก็คือใช้ path นี้ หลังจากนั้นตรง D A O M S ให้ทำการ ก็ผมใส่เป็น path ก็คือ Copy ตัวนี้มาวางใหม่ในบรรทัดที่ สามสิบเก้า ลองวางไป แล้วก็กด Save อัปเดตขึ้นเซิร์ฟเวอร์ ก็ลอง refresh อีกครั้งหนึ่ง โอเค ก็ปรากฏว่า work แล้วสำหรับตัว Outgoing Spam Monitor ตัวนี้ มาลองทำการ Start มันบอกมันไม่ running complete start ได้ Service ไอ ดี ก็คือเป็นตัวนี้ แล้วก็ ก็น่าจะใช้ได้แล้วครับตัวนี้